It's like it's true, the customer. If you need it's so this still that
นี่อะไร
ฮะก็ลองกดดูดิ เดี๋ยวดิ
ไอ้นู่นก็มานี่สิ
แต่
เปิดไปดูตรงนี้ จะเดินไป
อี
ที่ก็จีนที่ตรงนั้น เจอสปาร์ตา หวยกูใหญ่มาก
ตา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 
ลัง ลังแห่งสปาร์ตา โอ้โหไอ้เหี้ยนาย
Is this door is broken? It's like so desert. No the chase of this the light and kill you on this day goes in my
<laughs>
พ่อมึง
อ้าว อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ลงตรงๆ It's nice to see it broken. But no this thing you have. Stop just that you wanna crest the more. No one less. It's not this thing oh that.
เจอกูโกง โป อ้ายเอ้า ทำลาย
That's you mean broken.
ไอ้สัส กูกำลังงงกับตัวกูหมุนอยู่เลย ไบฟอสอ๋อ
Say go stay to oh It's a lie and no more can I need this thing yo.
เฮีย ปูเจน ปูเจน
I can't do you.
ปูเจน โอ้ยเฮียตัวใหญ่
แจกผู้ฆ่ายักษ์ไงแจกผู้ฆ่ายักษ์
ตัวใหญ่ทำให้กูตายง่ายขึ้น
นี่ไง กูเสียเสียเสียนูนะกูสิเลย No more sis no Why no can't see I kiss like No more threat It's count this แจกผู้ฆ่ายักษ์ไง เฮ้ยปัดบอดปัดป้องกันจะตีกู แล้วทำไมมันได้แต่ใบวาไปเหี้ยทำไมมันได้แต่ใบวา
เฮ้ยนี่มันทวิส
เฮ้ยไม่
จริง
เฮ้ยสามารถฟัดแกว่งได้เลยเหรอ เอ้า
ทำไมไม่เห็นเฮียเลย
นี่ไง กัดป้องกันจะตีไงนี่คือลอร์ดดาร์ธเวเดอร์ นี่อ่ะอยู่นิ่งๆแล้วอยู่นิ่งๆไว้อยู่นิ่งๆไว้
เจอกูตีลังกายิง เจอกูตีลังกายิง
ไม่ไง การช็อตไฟฟ้านี่เนี่ย Sparking Blade ไงวิวรู้จักว่า Sparking Blade
ถ้าดักไม่ได้ใช้ปืนชนะแบบกูไปนานแล้ว
เฮียเงียบๆหน่อยสัตว์ซักซี่ของการใช้ดาบเดี๋ยวดูไว้เดี๋ยวดูไว้ แต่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  เฮียจมลงลาวา
กูแข่งเนี่ย
เฮ้ย ตัวกระบอกกระดู
มันคืออะไรอ๋อ
ดระบงกระดูไอ้เฮียดูกูดิ
ปิงเบอร์ปูไปแล้วปิงเบอร์ปู
ดูชิโนโตโนชิโนโตแต่แต่
เออ
ตัวกระสือกระดระบงกระดู
เออ สปาร์ตาใช้ดาบไม่เป็น
เฮ้ย
นี่แต่ใช้เป็นอันเนี้ย
この前とこれたとたしまおのさ今こそあのでしょう。あよしのすのせなとのけしるあの人だけのあるじするこのあの手な
อืมอืมอืม
くやってるเฮียกูจะแต่เลยเฮียそのこの愛のこてる
สปาร์ตา
あの手なこの滝のこてる そのま
โนมอกอดเอ้าเฮียตาย
僕をくらうるさ Yes I 時はこそ
โนมอกอด เออเออเอายาเออ
いなせなとの泣きもマイク
yes เจอสปา
Just so このま
ไอ้เหี้ยสปาร์ตาไปของ
すのけなかいな今はいじこの手だけのあるのする
โอ้ยจะตาย
あの手のこの歩きこのまれくらいのかるのさ
เหี้ย
Yes, yes, I あのでこきそののこののこのマイクへ Yes, Wi-Fi の穴こぜ犬はない今今ないぜ車できるいなよさ
ไม่ใช่อันนี้แหละที่มันบิน
Yes, Wi-Fi ののこぜ犬もなこのこのマイクへ
ไม่มี damage เลย
Yes, Wi-Fi の穴こぜ偉いのこのさいのないよぜไม่เงี้ยไม่เงี้ย
โอ้ยเหี้ย
そのかとのしの味をする。เอาอีกสักนิดこのま
อืมอืมอืม
できる
นักธนูในตำนาน
และ
นี่ที่อะไรเนี่ย
Yes, Wi-Fi のあの個性
ก็
死ぬそのとのにあのマイクへ
โดนฟรี
Yes, Wi-Fi どのもせ犬との子今今なくぜแล้วมังกรกูเป็นเหี้ยอะไร
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เฮ้ย อืม
今の
อืม
楽にね俺よきでさ
อืมอืม อ
ไอ้เหี้ยกูโตะเองได้ไงวะเนี่ย้
ื ม โอ เอ้า ว้าว เชี่ยว ยิงคุ ฮ่าฮ่า
เฮ้ยเหี้ยกูได้แต่อาวุธปัญญาอ่อน
ยังไงบุญไทยเออ
เฮ้ย
ไอ้เฮียนั่นเป็นคนนี้ด้วย
โอ้โนมาคือล็อกเก็ตเยอะ เนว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 あのことなあのすれをする
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
この手であの俺はする
สีนะอาชิมาโอ
あのぜしょ
อืมยืดยืดไม่ห้ามกู
เปนกเส คุณนึกว่าจะร้องเพลงใส่ท่านแรกเลย
อะไรอ่ะ อาวุธที่อะไรวะน่ะเอ้า
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเป็น
เฮ้ย อ้าวเป็นเฮียอะไรนะ ยังรอดอยู่เอ้า เอ้าไข่วะไข่ลงไปตรงนู้น ไม่เคยโดนกูเลย
โดนตัวเองไอ้พวกขวยเอ้ย
สามเสีย
นี่เหี้ยอะไรมึง
เซเวอร์ โตเกียวโทมัส โตเกียวโตเกียวอะไรวะ
そんなどうせ
เจอ แรงมาก โตเกียว สู้ อืม เจอกู เจอกู
โหยกบ้านขึ้นเลย
ซ่า สู้ เออ เฮียอะไรอ่ะ
คอนเทนต์ที่ไม่
โคลโบกับเทเกตอะ เมื่อกี้ อ๋อ มุดเฮียวะเอ้า
อ้าวไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว เอ้า
เอ้า คอนเทนเนอร์
เกือบเทแล้ว
ถูกคิดว่าเอ้า ทำไมมันกลายเป็นแบบเนี้ย
อ๋อมันมีสองแบบมีแบบยิงหมัดออกไปแล้วก็
ถูกคิดว่ามุดมุด มุดมุดมุด
ทำไมกูปีกไม่ขึ้นเลยวะอ้าว เหี้ยอะไรมึงเคี้ยวควยอะไรสู้
กันให้หมด ถูกคิดว่า ถูก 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 กูไม่น่าจะรอเลยสโลว์เลย
โคซะ
ดูดไปซะเอ้า
คนที่โดนนะคนที่โดนนะไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
กลัว มึงฮานอตจริง
เฮ้ย นี่มันอาวุธสุดถนัดของกู
ตีนเลยนะ
สตีนลันเชอร์ น่าจะเรื่องเสี่ยงๆนะ
กูไม่กลัว
ได้เลย ไอ้เหี้ยนี่ไงเรียกอะไรเสี่ยงๆนะอย่าจะ
เฮีย อะไรวะ
กินซูโนโตโนริวันโนไมกวย20ตัวนะ20ตัวนะ
ด่านนี้แหละ มึงเตรียมตัวตายเฮีย
พูดอะไรนะพูดอะไรนะ ฮะ
ตัวใหญ่ระวังตายไวนะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
เลสฟาฟา
มันยังไม่จบแค่นี้หรอก
เจ้ย
เหี้ย
ใครถ่ายวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้ไพ่แล้ว Twisted Fate เอ้า
ใครเดี๋ยวแพ้ทางอาวุธนี้นะรู้ไหม
กลัว Twisted Fate อ่า
โอเค
เฮ้ย
โอเค Are you ready?
กูเล่นที่อะไรดี
What ก็ไปก็เจอเลยเทสวะเอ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 วะเอเอวะเอเอ
ๆจ้ากูรอดได้ไง
จบเกมแล้วอีกสัตว์
ไม่จบเว้ย
30ตัวกูให้อ่ะกูให้อ่ะ
ไม่จัด สุดส่งให้ดีกัน เอ้า
อะไร เศรษฐี
เดสไฟไฟ ต่อยืนนิ่งๆ กลางโลก
ทิมเลย ตามด้วย
<laughs> ถ้ามึงพุ่งลงไปก่อนอยู่นะ
ลงทุน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กูเห็นอนาคตกูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า
เชเซีย
เอเชียเราคือ
เฮียเราคือ ไม่เงี้ยไม่เงี้ยไม่เงี้ย ลงไปคุยกับรากมะม่วง
บินได้ เอ้า
โอ้ยไอ้เหี้ย
อืมจริง
ไอ้เหี้ยดูโฆษณาเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยมาให้กูเล่นด้วย
เหี้ยเอาดิเอาดิ เหี้ยเกมดี เกมเวฟด้วยอะ
เกม Roblox เลยอะ
ลง
Roblox มาใช่เหรอ หรือว่า Roblox จริงๆวะ
อาจจะเป็น Roblox จริงๆก็ได้
แล้วปินไม่เล่นกับเขาเลยอะ
นะ
ไม่เล่นกับเขาเลย
เล่น
เนี่ย
แต่เอาเล่น Free Fire แล้ว
กลับมาเล่น Free Fire แล้ว
ไม่ได้เล่นแล้ว
ทำไมเขาไม่ชอบเล่น
เออ
Free Fire กันนะ
สังคมไม่ค่อยดีอะเด็กมันชอบด่า
มันมาจากไหน
ฮะ
มันมาจากไหน โอ้อะไรกัน
เย
โหทุกค้นตะลึงมากเลยไว้หน้าหมา
ใช่ไหมใครก็จำ
ตกใจหมดเลยใครวะเฮ้ยใครใส่เสื้อเครื่องวะ
จริงป่ะ
ลง story มีด่านต่อไปด้วยเหรอ
จะเล่น เอ้า เกมไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว คอนเทนต์